ถามทำไม
โอ้วันนี้ว่าอะไร
วันนี้เป็นวันที่ 27 เดือน กันยายน 2554 เป็นวันเกิดของน้องบ๋อมซาลอน ค่ะก็ขอให้น้องบ๋อมมีความสุขเอ้ยที่บ๋อมดีกว่าเนาะ มีความสุขมากๆ อะไรนะ สวยวันสวยคืน สุขภาพแข็งแรง แล้วก็เป็นเพื่อนที่น่ารัก แบบนี้ตลอดไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ไปถึงตาของเจ๊ปอยนะคะ อะค่ะ
เค้กก็ไม่ต้องหรอกนะ <laughs> เอาวางไว้นั่นแหละ
เป็นพิธีค่ะ
ความเด้อบัดนี้ ความเลย <laughs> มื้อนี้เด้อ
อ่า สำหรับ วันนี้นะคะดีเจจบก็บ่มีอีหยังสิมอบให้นอกจากคำอวยพรหวานๆสิมอบให้ขอให้บอมซาลอน มีความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขวมซะดอก
มีผู้บ่าวหล่อๆ สวยวันสวยคืนนะคะ แล้วก็ ขอให้เราเป็นเพื่อนรักกันอย่างนี้ตลอดไป ก็ไม่มีอะไรที่จะมอบให้สำหรับคำทุกคำที่มอบไปนั้นออกมาจากใจจริงๆ ค่ะ วันนี้ <laughs> ดีเจจกถาน้องบอมไปไหนน้องบอมสิ <laughs> ก็ รอนานมาก
หนังสือกับบ่แม่นนั่นอ่านแล้วได้บัดนี้
หนังสือนี้ก็ยังไม่ได้อ่านเลยนะคะ เพราะว่ามีสอบด้วยก็รอจนเหี่ยวหมดแล้วเนี่ยก็
รอจนเหี่ยวหมดแล้วค่ะ
อุ้ยดูดูดูหน้าเหี่ยวหมด
ยังไม่ได้อ่าน
แล้วค่ะ
แล้วนะเนี่ย
เหี่ยวหมดแล้ว
ค่ะวันนี้จะเปิดเพลงนี้ให้นะคะ จากใจดีเจจบ นี่มาเลยยาย
생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 지구에서 우주에서 제일 사랑합니다. 꽃보다 더 곱게, 별보다 더 밝게, 바다보다 용감하게 Happy birthday to you.